อ้าวไอ้เค เห็นไหมผมบอกแล้วโถ
คะแนนคะแนนตอนนี้
เชื่อผมดิเอ่อไอ้เคเอาไปลอตเตอรี่ห้าใบ อ่า อ่า
หนึ่งร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน
เคลียร์กันเองผมมีหน้าที่ประกาศเคลียร์เอง
หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนครับหนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนน
อ่า
หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบ
อ๋อหนึ่งร้อยแปดสิบขออภัยครับ
สิบเจ็ดนาทีเศษ
สิบเจ็ดนาทีเศษครึ่ง
อ่าเอาละครับรอบนี้ดูตะกร้อล้วนๆนะครับ บัตรการกุศลพรุ่งนี้ค่อยพบกันนะครับอ พอขายไม่ทันนะครับ ขายไม่ทันเดี๋ยวตะกร้อมันจะเลิกก่อน ต่อไปเป็นหน้าที่ของตะกร้อลอดบ่วงเอ้าศีรษะโต้มาไหล ไหลต้องโต้กับไหลลูกละสิบสองคะแนน เวลาผ่านไปสิบแปดนาที ทำคะแนนไว้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ สำหรับคณะศิษย์อาจารย์โบ ศีรษะหมายเลขแปดอีกสิบคะแนนเต็มหมายเลขแปดเล่นท่าอื่นต่อไป คะแนนรวมหนึ่งร้อยเก้าสิบ ต้องไล่หลักสองร้อยเป็นการด่วนแล้วนะครับ เพราะว่า สิบใกล้จะสิบเก้านาทีแล้ว
โอ้ยร้อน ร้อนเลยนะที่มีลมเมื่อกี้ยังดีๆนะร้อนเลย นั่งนานแล้วเมื่อยตูดแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
วันแรกคณะสุดท้ายนะครับกระเตะคณะสุดท้ายนี่นะครับคะแนนไม่ได้ตามเป้าเออมันแปลกนะคณะสุดท้ายนี่ ไม่รู้เป็นโรคอะไร
เวลาผ่านไปประมาณสิบเก้านาทีครับคะแนนหนึ่งร้อย
หน้าหนาวนี่ นักกีฬาตะกร้อนี่
หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนครับทีมศิษย์อาจารย์โบวัดไซน้อย
ถ้าใครเตะคณะสุดท้ายนี่ต้องคิดดีๆนะครับมันมืดเร็ว คุณน้ำผึ้ง คิดค่าเสียหายด้วยนะครับ คุณน้ำผึ้ง เออไม่ทราบว่าลูกชิ้นปิ้งหมดหรือยังไง ร้านน้องปาย นะครับ เออวันนี้ลูกชิ้นปิ้งนะครับ
โอ้โห ชน เนี่ย
แล้วก็ข้าวไข่เจียวแม่กระปุก
ก็ทีมลื่นก็ลื่นนะไอทีมชนก็ชนนะ ทีมเตะจะลื่นลื่นกันนั้นเลย
เอาน้องปายพี่หลอ
แต่ว่า
สั่งขอลูกชิ้นสิบไม้
ก็แน่นะนี่ก็แน่กับซ้อมจัดนะ ลูกผม ผมบอกแล้วว่าหัวไหล่จะเต็มก็นะ
คุณพิสารชุมพิจิตรนะพี่หลอตลาดภูนะครับ
พระรามติดพระรามมีลูกแถมเลยนะแล้วตีมีแนวด้วย
ขอสิบไม้ พอขายวันนี้วันเดียวรายหมายเลขสอง
เห็นอยู่ไง
อีกสิบสองคะแนน ขายวันนี้วันเดียวของหมด นะครับลูกหลานว่าราชคฤห์กันทั้งนั้นนะครับ เอามาสิบไม้นะครับให้พี่หลอนะครับ สองร้อยสอง ยี่สิบนาที เหลืออีกยี่สิบนาทีช่วยโยนลูกตะกร้อนิดนึงครับอขอพระคุณอย่างสูงนะครับ
เนี่ย เล่นดีเล่นดีมันมันไม่ค่อยเข้าไปชน
เมื่อคืนนี้ใครทิ้งพี่หลอให้อยู่คนเดียววะ <laughs> มันไปอยู่วงเวียนใหญ่กันหมดเลยคุณพี่ศักดิ์อยู่อยู่คนเดียวที่ลานวัด มันเหนื่อยล้าทุกคนทุกภาคทุกฝ่ายงานนะครับก็มาช่วยขบวนแห่ เออให้มันเสร็จรู้ล่วงไปด้วยดีนะครับเราก็ไม่ว่ากันนะครับ คุณพิสารชุมพิจิตรนี่ประธานจัดงานด้วยเป็นอพปลไปในตัวคอยดูแลความเรียบร้อยว่ามึงจะตีปากกันคืน
สี่ผมบอกสี่ร้อย สี่ร้อยสี่ร้อย
เพื่อชีวิตด้วย
สี่ร้อย
มานั่งคุมเองเลย
เออ ดูดูมาเรื่อยจำได้แล้ว
นะครับ นี่ครับคนเดียวทำหลายๆอย่าง
นี่แล้วถ้าเล่นเดิน
นะครับ ไม่มีเขางานก็ไม่ดำเนินงานได้นะครับ
ได้
นี่นะครับ สองร้อยสอง ยี่สิบเอ็ดนาที
แต้มเดิมมันเดาทางง่าย ผมถึงรู้เลยว่าเซียนเขาไม่แต้มแต้มสิบเขาไม่เอา
และเดี๋ยวค่ำคืนนี้อย่าลืมนะครับทีมงานตลกก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับมานั่งชมกันนะครับ ในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาหรือว่าสองทุ่มโดยประมาณนะครับมาชมกันนะครับ
โอ้โหลูกนี้มัน สูงหน่อยเข้าทะลุตูดเลยอ่ะ
ใคร ไอ้มดแม่บอกพี่หลอห้าสิบไม้เหรอ <laughs> มือไปแจกใครว่าห้าสิบไม้ กูเก่งคนเดียวสิบไม้แทบจะไม่หมดแล้วอ่า ไอ้ไอ้มดเป็นแสนแล้วพี่หลอไม่ใช่ผม <laughs> อ่าแล้วก็เช็คบิลค่าน้ำด้วยนะครับ สองร้อยสอง ยี่สิบสองนาทีเศษ ไล่หมายเลขสองอีกสิบสองคะแนน
เจพลอยแต่ได้สามร้อยสามอ่ะทีมันบวยอ่ะอันนี้ถ้าเตะได้แซงสามร้อยสามก็ไปบวยอ่ะเจพลอยบวยอ่ะ
กำลังไล่หลักสามร้อยนะครับสำหรับศิษย์อาจารย์โบ
ผมว่าสามร้อยสามผ่าน
สองร้อยสิบสี่
อันนี้ผมว่าน่าจะประมาณสามร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเนี่ยเต็มเกิน สามห้าไม่น่าถึงถ้าถึงเก่ง ใช่
อ่าคิดว่า เดี๋ยวต้องอ่อนนุ่นคืนนี้นอนหลับฝันดีคุณอยู่ที่หนึ่งแน่ๆ
อุ้ยเอออุ้ยสิบเจ็ดสิบแปดรอบ อ่าได้
นะครับ สัตว์ไว้บาทไทย หกร้อยสิบห้า แต่ ศิษย์อาจารย์โบไล่ที่สองครับขุนแผนตลิ่งชัน สี่ ร้อยเจ็ดสิบ
โอ้โหไม่ปีน
ไล่สี่ร้อยเจ็ดสิบก่อน
น้ำหนักขาดไปนิดเดียวไม่ปีน
นะครับ เขาอยู่อันดับสอง เพราะว่า รุ่นมือใหม่เกรด เอ เราเอาแค่สอง สองตำแหน่งเท่านั้นนะครับลำดับหนึ่งกับลำดับสอง ถ้าไม่ได้ก็รับค่าพาหนะไปนะครับ
ไม่ไม่มี
สองร้อยสิบสี่
เอ้ยทุกทุกทุกทีมก็ไม่มี
ยี่สิบสี่นาที
อย่างเงี้ยมันหมายความว่าอะไรป่ะ ไม่ค่าใช้จ่าย
โอ้โหดูดิครับวันนี้ผมเตะบ่ายสองโมงครึ่งนะครับเนี่ยยังจะมืดเลย
แต่ต้องหาทีมที่มันสูสีมารวม
สงสัยพรุ่งนี้จะต้องบ่ายโมงครึ่งแล้วมั้ง เอ่อแป๊บเดียวมันมืดเลยนะเนี่ยวันนี้แค่ห้าคณะนะครับ
โอ้โหลูกนี้
แป๊บเดียวจะมืดแล้ว
ลูกนี้สวยหายเลย ตีเข่าแบบข้างๆเลยเนี่ย
พลาหมายเลขเจ็ดอีกสิบห้าคะแนน
พระรามของอาจารย์เขี้ยวครับอาจารย์เขี้ยวคุณชัยรัตน์
คะแนนรวม
ลุงรัศมี
สองสามสองร้อยยี่สิบเก้า
ไล่อีก
ไล่หมายเลขเจ็ดอีกสิบสองคะแนน
ไล่สิบสองคะแนนครับสองร้อยสี่หนึ่ง
สองร้อย สี่สิบสอง เอ้า ศีรษะหมายเลขเจ็ดอีกสิบคะแนน
ก็ วันนี้ครับวันนี้ก็คณะนี้ครั้งสุดท้ายนะครับ
สองร้อยห้าสิบเอ็ด
พรุ่งนี้ก็ฝากติดตามในเพจน้องหมูเพียว เอฟ ซีตะกร้อลอดห่วงไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็จะมาไลฟ์สด
นี่เลยครับโอ้โหเตะกันบ่ายสองโมงครึ่งนี่จะมืดอีกแล้ว
ให้แฟนๆตะกร้อทางบ้านได้รับชมกันอีกนะครับ
ผมถึงบอกนะครับให้นักกีฬาตะกร้อวอร์มมากๆมันไม่ได้มันมืดนะครับ
ถ้าไม่เกิดเหตุสุดวิสัยโดยที่มาไม่ได้นะครับเช่นน้ำมันหมดกลางทางอันน้ำมันหมดไม่เป็นไร
ไม่ใช่เขาเตะ ประมาณบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงแดดมันก็ร้อนนะครับแล้วไม่รู้จะทำยังไงเวลาก็คือเวลา
ยางแตกกลางทางนี่ครับ นั่นเป็นได้นั่นรถเสียกลางทางโดยที่ว่าฉุกละหุกก็ต้องเป็นเหตุที่สุดวิสัยนะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะมาครับ
และอยู่ช่วงหน้าหนาวด้วยแต่สำหรับงานประจำปีมันจะเข้าหน้าร้อนนะครับ
ไลฟ์สดให้แฟนๆได้รับชมกันถึงทางบ้านนะครับ
เอ่อมันก็มืดช้านิดนึง เวลาผ่านไปยี่สิบห้านาทีเศษ
ช่วงช่วงปีใหม่ก็ไม่ได้ไปวิ่งรถมอเตอร์ไซค์ครับก็ขอตังค์ลูกชายค่าน้ำมันมา
เออไม่รู้ว่า
วันนี้วันนี้วันนี้ลูกชายให้ค่าน้ำมันมาร้อยเองครับ
ถ้าประเภทขอยึดเวลาเดิมนะคุณเคมันน่าจะมืดแบบวันนี้แหละ
ให้น้ำมันมาร้อย ให้ค่ากินมาอีกต่างหาก
เออ ลองเคลียร์เวลาดูนะเพราะพรุ่งนี้ประเภทขอด้วย ไล่หมายเลขหก
บ้านเก่าผมอยู่นู่นไง
อีกสิบสองคะแนน
ผมถึงรู้สนิทกับพี่เฟื่องพี่อู๊ด
เพราะว่าคณะสุดท้ายมันมืด
ตาเม้ง และไอ้ไอ้พวกสมัยก่อนเนี่ยเจ้าโตงเจ้าที่ทุยที่ทุยไอ้พวกนั้นนะ
เออ เออ
ใช่
ไล่หมายเลขสองอีกสิบสองคะแนน
บ้านเก่าผมอยู่ที่นั่นไงผมก็เลย
เต็มมันออก
รู้จักกันไง
เล่นท่าอื่นต่อไป
บางคนก็คิดว่าเฮ้ย
เออพรุ่งนี้ถ้าเป็นไปได้คุณเคคุณมดน่าจะเลื่อนนักกีฬาตะกร้อขอ
ผมไม่พูดให้ใครฟัง เพราะว่าถ้าถ้าคนไม่คุยกับผม
อีกสักยี่สิบนาทีได้ไหม
จริงๆแล้วสนิทกันตั้งแต่
เอาเหมือนเดิม
ตั้งแต่นั้นแล้วผมเห็นอยู่
อ่า
ตั้งแต่ลูกพี่โอ๊ตยังเรียนมัธยมอยู่อะ
วันนี้เหลือเวลาตั้งสิบห้านาทีจะมืดแล้ว เออ ไม่เป็นไรครับแล้วก็แล้วแต่ท่านผมไม่ว่าอะไรแต่เราเสนอนิดนึงนะครับเพราะว่าเราประกาศอย่างเดียวนะครับ เราก็เห็นใจนักกีฬาตะกร้อนะครับ
ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมรับชมกันด้วยนะครับ
เพราะถ้าเปิดไฟเขาก็แทงตาเขานะครับ
ไลฟ์สดพรุ่งนี้มี มีทีมประเภทขอ
เพราะว่าเราไม่ตั้งไฟให้เขานะครับ
เนื้อตุ๋นในหนวด
เพราะว่าตั้งไฟเนี่ยเขาจะรู้เหลี่ยมไอเหลี่ยมไฟ
เนื้อตุ๋นในหนวด ชมรมกีฬาแล้วก็นนทบุรี
ไล่หมายเลขแปดอีกสิบสองคะแนน เต็มหมายเลขแปดเล่นท่าอื่นต่อไป คะแนนรวมสองร้อยแปดสิบเจ็ด
คะแนนสองร้อยแปดสิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนาทีเศษ
ยี่สิบเจ็ดนาทีครึ่ง
กำลังไล่หลักสามร้อยนะครับสำหรับศิษย์อาจารย์โบ
สามร้อย อีกสิบลูกสามร้อยยี่สิบ
อ้าวศีรษะบวกยอดหมายเลขสองไอสามอีกคะแนน
บวกยอดได้สองร้อยบาทครับ
อะไรนะครับ เป็นเงิน เป็นเงินสนับสนุนของคุณพิสารชุมพิจิตรนะครับบวกยอดลูกละสองร้อยบาทนะครับ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนมาครับคุณพิสันภูมิพิจิตรนะครับ
เดี๋ยว
ถ้าเอ่ยชื่อท่านผิดไปก็ขออภัยด้วยครับ
จบสี่สิบนาทีเราก็จะประกาศให้สั้นทราบว่าบ่วงยอดท่านได้กี่ลูก
ก็ขอขอบคุณนะครับ
กำลังไล่หลักสามร้อยนะครับ
ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขันทุกท่านนะครับ
สำหรับศิษย์อาจารย์โบ
โดยเฉพาะหัวหน้าเคหมูหยองครับเป็นผู้ประสานงานจัดการแข่งขันก็นำทีมติดต่อทีมแล้วก็ให้มาลงทำแข่งขันนะ งานเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินในปีนี้นะครับก็ขอบคุณครับนักกีฬามีงานเล่นครับมีงานโชว์ ได้พบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงญาติมิตรสหายซึ่งกันและกันนะครับ
เอาแปรตั้งมา ศีสา แปรตั้งไว้ ไหลปุ๊บแหมบ้านกระสันพอดี
ไหลชนไหลชนสันเด้งหมุนหนีเลย คะแนนอยู่เท่าไหร่คะแนนสองเก้า คะแนนสองร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ
ลูกอะไรก็ได้หลักสามแล้วอะไรหมายเลขหกอีกสิบสองคะแนน
สองร้อยเก้าสิบเจ็ดสามร้อยแล้วเฮ้ยสามร้อยแล้วเหรอ สามร้อยแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้โหพี่โอ้โหวิ่งถึงสี่ได้วะเนี่ย
สามร้อยเก้า
เหลือเหลือตั้งสิบกว่านาที เหลือ
ยี่สิบเก้านาที หรืออีกประมาณสิบเอ็ดนาทีนะครับ
สบายสี่ร้อยน่าจะได้อะไรทีโลกอ่ะ
ต่อไปได้หลักสี่ร้อย หลักสามร้อยผ่านแล้วได้หลักสี่ร้อย
ลุ้นมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นสิบห้าลูก นะสิบห้าลูกสิบนาทีนะมีลุ้นมีลุ้น มาเที่ยวไปวะมึงเอ้ยไอ้ไอ้
เอาไปตั้งมา
โดดไปอย่างเดียววะศีรษะ
ศีสา
โอ้ยโดดไปหน่อยว่ามึงได้ลุ้นเลยเนี่ย คะแนนดีไหมคะแนนดีไหมไม่ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ สวยคะแนนสวย
พรุ่งนี้ประเภทขอนะครับห้าคณะเหมือ้นเดิมนะครับ
โอ ลูกนี้
พรุ่งนี้เป็นหน้าที่ของประเภทขอ
เนี่ยสามทีไม่หมวงไม่ให้อ่ะถ้าให้เข้าไปสามลูกกันเนี่ย เนี่ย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 ลูก
มันเข้าไปแล้วมันยังกระชอกออกมาเลยคิดดูเนี่ย
เนี่ยลูกแบบนี้เลยนะ หวานออกมาจนได้
นี่ครับโบกวราชคฤห์ เคียวลากเด่นนะครับ
ถ้าไม่ตรงไม่เข้าอ่ะมันคว้าน
ความสูงของโบกห้าเมตรหกสิบนะครับ
บวกอย่างนี้โดดได้เปรียบทะลุตูดอ่ะ
ตามสายตาลูกตะกี้มันเข้าไปแล้วยังกระชอกออกมาเลย
หัวไหล่ต้องถอยไปไกลๆ
สามร้อยเก้า
ให้มันชุ่มย้อยไม่ได้ย้อยไม่ได้ย้อยย้อยโอกาส
สามสิบนาที
ย้อยโอกาสหลุดเยอะต้อง
เหลืออีกประมาณสิบนาที
ต้องยืนวงกว้างยืนวงกว้างกระแทก อย่างว่านะเราคนตะกร้อเก่าเรารู้จัก
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ที่ลานกีฬาวัดราชคฤห์ ไหลหมายเลขหกอีกสิบสองคะแนน
พูดอะไรไปก็จะไป
เต็มหมายเลขหก เล่นท่าอื่นต่อไป
เนี่ยนะกลางคืนแม่งแจ่มเลยเนี่ยใสเพราะว่ามันไม่สู้แดด เนี่ยใสเลย
คะแนนรวมสามร้อยยี่สิบเอ็ด
สามสองหนึ่งครับ
ต่อไปไล่หลักสี่ร้อย
คะแนนคะแนนดีคะแนนโอเคอยู่ สามสิบเอ็ดนาที
ศีรษะหมายเลขหกอีกสิบคะแนน
เหลืออีกเก้านาทีครับ เหลืออีกเก้านาที
สามร้อยสามสิบเอ็ด
อ๋อครับผมก็แฟนๆแล้วก็
ไล่หมายเลขสามอีกสิบสองคะแนน
มีดาวส่งดาวให้ผมได้นะครับสนับสนุนการไลฟ์สดมา เพราะว่า
คะแนนรวมสามร้อยสี่สิบสาม
เพราะว่า Facebook ผมไม่เปิดสร้างรายได้
ไล่อันดับสองอันดับหนึ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ได้นะครับ เปิดสร้างรายได้โดยการรับดาวจากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่จะส่งมาเพื่อ
อันดับหนึ่งเขาจะกลับบ้านนอนหลับฝันดีนะครับ
เพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไรส่งเสริมส่งเสริม
หกร้อยสิบห้าคณะ
การเผยแพร่กีฬาตะกร้อลอดห่วงของไทยเรานะครับ
สอสิทธิ์ศรีสุพรรณนะครับ
จริงๆแล้ว Facebook ผมเนี่ยมันเปิดรับสมาชิกได้นะ
ไล่ขุนแผน
เปิดรับสมาชิกได้แต่ผมวางว่าผมถ่ายทอดสดเนี่ย
ตลิ่งชัน แต่หมายเลขห้าสามคะแนนเก็บเอาไว้
ให้สมาชิกที่เขาเสียตังค์ให้ผมได้ดูกันนะครับแต่ว่าผมผมไม่ทำผมไม่ทำเพราะว่าผม
ไล่ขุนแผนตลิ่งชันสี่ร้อยเจ็ดสิบเขาอยู่อันดับสอง
ทำให้ดูฟรีๆเลยครับ
ตอนนี้คณะศิษย์อาจารย์โบสามร้อยสี่สิบหก เวลาผ่านไปสามสิบสองนาที เหลืออีกประมาณแปดนาที
ใช่ เก็บพลอยบ๊วยตลอดอะ
ไล่หมายเลขเจ็ดอีกสิบสองคะแนน เต็มหมายเลขเจ็ด เล่นท่าอื่นต่อไป คะแนนรวมสามร้อย ห้าสิบแปด
ศีรษะสิบคะแนนครับ
ศีรษะหมายเลขสามใช่ไหม
มาไว้เก่งเก่งเก่ง
อ่าอีกสิบคะแนน
โดดมาไปเลย
อ่า
เฮ้ยครึ่งหลังดี
พอดีเรามอง scoreboard พอดีครับ
ครึ่งหลังครึ่งครึ่งหลังดีครับ
ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ
ครึ่งหลังดีครับ
เอาแปรตั้งมา
สำหรับแฟนๆตะกร้อลอดห่วงนะครับก็ขอฝากขอฝากประชาสัมพันธ์ช่อง
ข้างบวงมือ ศีรษะ สามร้อยหกสิบแปด สามสิบสามนาที
ขอฝากประชาสัมพันธ์ช่อง
เหลืออีกประมาณเจ็ดนาที
ช่อง YouTube น้องหมูเพียว เอฟ ซี ตะกร้อลอดห่วงไว้ด้วยนะครับ ดูไม่ทันหรืออะไรก็แล้วแต่ครับดูย้อนหลังหรืออะไรก็แล้วแต่ครับเข้าไปดูในช่อง YouTube น้องหมูเพียว เอฟ ซี ตะกร้อลอดห่วงได้นะครับ
นะครับเป็นคณะสุดท้ายสำหรับวันนี้นะ
มีตะกร้อให้ชมเป็นโอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พบกันใหม่นะครับ
เป็นพันคลิปดีกว่าครับเป็นพันคลิป
ลงทำการแข่งขันในประเภทขอ
ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีมาแล้วนะครับ
รับรองพรุ่งนี้สนุกแน่ประเภทขอ
หลายอยู่ครับเยอะอยู่ครับเข้าไปรับชมกันได้ครับ ถ้าท่านผู้ชม
เอาแปรตั้งมา
รับชมในช่อง
ศีรษะ
YouTube แล้วไม่ไม่ข้ามโฆษณาก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมผมอีกทางหนึ่งนะครับเพราะว่าผมมีรายได้
กำลังไล่หลักสี่ร้อยนะครับสำหรับศิษย์อาจารย์โบ
จากการเผยแพร่ทาง YouTube อยู่นะครับเพราะว่าช่อง YouTube ผมสร้างรายได้ครับ
ศีรษะหมายเลขเจ็ดอีกสิบคะแนน เต็มหมายเลขเจ็ด เล่นท่าอื่นต่อไป คะแนนรวมสามร้อยเจ็ดสิบแปด เวลาผ่านไปสามสิบสี่นาที เหลืออีกประมาณหกนาที
เหลือเวลาการแข่งขันอีกหกนาทีครับอีกหกนาที คะแนนตอนนี้สามร้อยเจ็ดสิบแปด
เดี๋ยวตะกร้อเลิกต้องขอ
ทีมที่บ๊วยก็คือทีมเกตพลอยครับสามร้อยสามคะแนน
แรง คนเข้มแข็งหน่อยนะครับยกโต๊ะกรรมการลงข้างล่างเพราะว่า
ไล่สี่ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับได้ที่สอง
ลุงแก่แล้วลุงยกไม่ไหวนะครับ
อันดับสองตอนนี้สี่ร้อยหกสิบเจ็ด
เมื่อวานนี้ช่วยทีมงานเด็กว่าบอลทำกับข้าวยังปวดหลังเลยนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบแปด สามสิบห้านาที เหลืออีกประมาณห้านาที อะไรก็เกิดขึ้นได้ เอาไปตั้งมาพระราม ศีรษะ
ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ท่านไหนที่เดินทาง
แปลเราให้สามคะแนนนะครับ
เดินทางไปต่างจังหวัดกับครอบครัวนะครับ
ยังยัง
ในช่วงปีใหม่นี้ก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
เพิ่งจะสามสิบหก
บุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านด้วยนะครับ
เดี๋ยวถึงนาทีที่สามสิบเจ็ดผมจะไม่ประกาศเวลาแล้วนะครับ
ขอให้ท่านเดินทางไปพักผ่อนต่างจังหวัดอย่างมีความสุขนะครับ
ฟังเพลงคำนวณเวลากันเอาเอง
แล้วก็ ว่างๆก็ชมไลฟ์สดตะกร้อด้วยนะครับพรุ่งนี้เริ่มเวลาบ่ายสองโมงสามสิบนาทีนะครับเป็นประเภทขอครับ
สามร้อย สามสิบหกที
เหลืออีกสี่สี่นาทีหมดเวลาครับ
เหลืออีกประมาณสี่ที
โอ้ย
นี่แหละครับลูกกลมๆเอาแน่เอานอนมาไม่ได้นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบแปด
สามเจ็ดแปดครับ
ลายอ้าวลายหมายเลขสามอีกสิบสองคะแนน
สาม สามสิบเจ็ดนาที
คะแนนรวมสามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบครับ สามร้อยเก้าสิบเหลืออีกประมาณ
เอาละครับผมไม่ประกาศเวลาแล้วนะครับ music
เหลืออีกสามนาที เหลืออีกสามนาทีครับ
กีฬาเป็นลูกไว้ กีฬาแบบไทยไทย ทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก ชาวโลกเริ่มเปิดยอมรับกีฬาต้นตำรับจากบรรพบุรุษไทย หัดกันมาตั้งแต่อ่อนแต่ออกขมงเข่าไหลศอกตอบโต้กันถึงใจ คัดไปทั่วไทยจนได้แชมป์มาตีตราติดสแตมได้เป็นแชมป์ประเทศไทยเป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลกเป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลกขอให้ท่านนำโชคชื่อเสียงกลับเมืองไทย กีฬาเป็นลูกไว้ กีฬาแบบไทยๆทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก ฝรั่งเขาก็ยังฝึกหัดเราคนไทยเจนจัดคัดตั้งแต่เยาว์วัย ให้เยาวชนสนใจในตะกร้อประเทศชาติเฝ้ารอนักเตะตะกร้อไทย แข่งที่ไหนตะกร้อไทยต้องติดบอร์ดทั้งตบทั้งหยอดจนได้เป็นผู้นำไทยตะกร้อไทยชิงชัยทุกแมตช์ ตะกร้อไทยชิงชัยทุกแมตช์คนเขาเชียร์กันแซ่บเพื่อศักดิ์ศรีคนไทย วันนี้ต้องมาเชียร์กันหน่อยเอ้ามาเชียร์กันหน่อยส่งแรงใจเต็มที่ แพ้ชนะชัยเป็นเรื่องสำคัญขอเพียงความสัมพันธ์ฉันน้องฉันพี่ ตะกร้อไทยชิงชัยในวันนี้ ตะกร้อไทยชิงชัยในวันนี้เชียร์กันให้
ลูกนี้จานเขี้ยวตีข้างห่วงสุดยอดมากครับ
วันนี้ต้องมาเชียร์กันหน่อยเอ้ามาเชียร์กันหน่อยส่งแรงใจ
เอาละครับ ทำคะแนนไว้ได้ สี่ร้อยสามสิบ นะครับ สำหรับ
สัมพันธ์ฉันน้องฉัน
ศิษย์อาจารย์โบนะครับผมยอดกี่ลูก
หมดเวลาการแข่งขันครับทีมศิษย์อาจารย์โบทำคะแนนได้
ผมยอดสี่ลูก
สี่ร้อยสามสิบ คะแนนครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับคุณแฟนตะกร้อโลกทุกท่านครับ
อ่าผมยอดสี่ลูกอ่ะ อ่ะ